เดี๋ยวจะได้มา แล้วกัน
โอเค ได้เป็นกับเพื่อนเริฟ สุดๆเลย
เป็นไร First Blood. พบศพตรงไหนครับ
เดี๋ยวไว้ว่า
พบศพตรงไหน
คุณอยู่ตรงไหนกันบ้างดีกว่า
ฮะผมอยู่ห้อง
บ้าง
ผมทิ้งขยะนะ
ผมสีน้ำเงินดูทิ้งขยะอยู่
น้ำเงินขาวแล้วก็อะไรนะน้ำเงินขาว
ไอ โคนัน
เราสี่คนมาตัดกันเลย
โคนันทิ้งขึ้นหรือเปล่าวะหรือเฟกวะทิ้งขึ้นแหละ
ผมเฟก
แล้วก็ ใครที่ชอบแก้ไฟกับผมไว้บ่อยว่าสีดำปะ
ใช่
สองรอบเลย
ผม
ดำกับใครวะ
ผม
ดำกับใครวะ
ไฟคนแรกเลยสีขาว
สีขาวกับสีดำมันไปด้วยกัน
ขาวดำโอเค แค่นั้นแหละ
ผมถามสีม่วงหน่อยสีม่วงทำ quest หน้ายางเสร็จยังครับ
เสร็จแล้วครับ
สีม่วงแล้วหนึ่งคนครับ
อะไรหนึ่งคนคืออะไรอ่ะ
คืออะไรวะ
ผมไม่เห็นเขายิงไอ้นี่ไงเว็บม่วงยิงโอบาทอ่ะ
อ๋อ
เห็นหนูยิงใช่ไหม
เห็นยิงครับ แต่ quest ไม่ขึ้นครับ
ฮะ พี่ปั่นหนูอีกแล้วเหรอ
เออไม่ได้ปั่นครับ อันนี้ถ้าไม่ใช่นี่โกนหัวเลยครับ
สีส้มอยู่ไหนอ่ะ
แล้ว
ใจเย็นใจเย็น
สีส้มเขาไม่อยู่
เขา
วิ่งตามหนูอะ
quest ขึ้น ผมเดินดู
สีส้มห้องพยาบาลครับอยู่กับผม
เออ
เดี๋ยว
สีส้มอยู่กับใครนะอยู่กับสีอะไร
ผมถามเคโรหน่อยดิว่า
เหลืองเหลือง
หน้าไปทำ
สีเหลือง
quest หน้ายานกับสีส้มอ่ะ เห็นสีส้มลง
ครับ
quest ขึ้นปะ
ไม่รู้ว่าผมเดินออกมาก่อนอ่ะ ผมทำไม่มันคือ จังหวะนั้นผมนับ1 ถึง 35ผมกลัวโดนฆ่าเพราะผมชอบตายหน้ายานบ่อยไงผมรีบวิ่งออกมาเลย ผมไม่รู้อ่ะผมเห็นคุณอ่ะต้องอยู่ด้วยกันอ่ะ
คือผมอ่ะเดินเข้าไปเห็นเคโรทำ quest ตรงกลางใช่ปะ
ครับ
กดปุ๊บแล้วก็ออกมาเลย
ขึ้นไหมล่ะ
ศพอยู่ตรงไหน
เออ
ก็มันยึกยักกับผมเว้ย
ศพอยู่ไหนอ่ะ
กลัวโดนคุณฆ่าหรือเปล่า
ฮะ
สีส้มไม่ทำ
ศพอยู่ตรงไหน
เลยเหรอที่ทำไมมึงวิ่งตามหนูตลอดเลย
ทำ quest เดี๋ยว
ห้องแอดมินครับ
เสร็จก็ตามพี่มาพี่
ห้องแอดมินครับ
อ๋อให้หนูทำก่อน
ศพอยู่ตรงไหนครับ
ได้
วิ่งสวนกันไปสวนกันมา
สีแดงศพอยู่ตรงไหนคะ
ห้องแอดมินครับฟังผมเป็นชัดนะครับ
ศพอยู่ตรงไหนครับ
ห้องแอดมินครับผม
โอเค
ใครอยู่แถวนั้นบ้างวะตอนนั้น
ยังไม่ได้ขึ้นไปเลย
คือผมชัวร์มากคือว่าผมอยู่กับคือตอนไฟดับอ่ะ ก่อน report นิดเดียวสีน้ำเงินอยู่กับผม
ผมอยู่กับสีขาวกับดำอ่ะตรงห้องเปิดไฟป่ะหน้าห้องหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ
ใช่ใช่ค่ะ นั่นแหละ
หรือเปล่า
ไม่เขาสืบนะรอบเนี้ยไปสงสัย
ผมฆ่าเอง report เองครับผมหมดผมเลยครับ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่มันทิ้งขยะโชว์พวกเราอ่ะ
สีม่วงหมดตัวเองทำไม
ขาวเขาหลุดอ่ะ
มันไม่ปิด commu อ่ะไอ้สีแดงมัน
คุณมาสวนกับผม
ทิ้งขยะโชว์พวกเรานะ
ก็คุณสงสัยผมก็ไม่อยากอยู่แล้ว
เฮ้ยผมเป็นกำลังใจเสมอ
ขาวหลุดจบแล้ว
ไม่พูดครับ
อ่ะเดี๋ยวกดไหมอ่ะ
คือสีขาวหลุดอ่ะ แล้วมันเล่นยากอ่ะ ผมว่ามันต้องเอาออกแล้วไอ้จริง
อ่ะ
ผมโหวตเลยผมโหวตคนที่ผมสงสัยอ่ะแค่นั้นชอบนัวอยู่แล้ว
เดี๋ยว อ่ะแล้วจะโหวตใครอ่ะสีดำอ่ะผมให้พูด
ผมไม่ชัวร์ว่ะ
ผมไม่บอกนะผมบอกใครแต่ผมโหวตคนที่ผมสงสัย
มันเป็นไปได้อะ มันเป็นไปได้แค่สองสีอ่ะ ผมสงสัยสีถ้าแต่เขาบอกว่าสีส้มก็ไปกับสีม่วงตลอด
แต่นี่เขาแยกไปอ่ะอยู่ดีไปกับเคโลแล้วนะ เมื่อกี้เขาเดินตามเคโลไปอยู่อ่ะ
อืม
ใครอ่ะ
ผม
สีส้มอ่ะ
ก็ผมบอกให้ตามผมมาไง ผมจะทำ quest ผมมารูดบัตรอยู่
เรายังทำไม่เสร็จเลย
เอ้า อย่าง
ไม่รอ
คือตอนเนี้ยผมสงสัยแค่สองสีเว้ย
ครับว่ามาเลย
ผมเชื่อใจได้แค่สีน้ำเงินนะผมเชื่อใจสีน้ำเงินได้
อ้าวอ๋อสีขาวตายไอ้เหี้ย
ไม่สีขาวหลุดสีขาวหลุด
ไม่สีขาว
อ๋อหลุด
สีขาวเขาหลุดไง
เลยก็
มันต้องโหวตอ่ะ
เหลือเราสองคนใช่ไหม
ผมยืนยันให้สีม่วงได้ครับสีม่วงทำ quest
แล้วผมสงสัยสีแดงมากอ่ะคือเขาฆ่าเอง report เองหรือเปล่า
แต่รอบนี้เขาสืบนะรอบ
ถูกต้องครับผมฆ่าเอง
นี้เขาสืบนะ
report เองครับตาม
สีเหลืองพูดอะไรหน่อยดิ
อันนี้ผมแค่สงสัย
ว่า
สีเหลืองก็พูดหน่อยอ่ะสีเหลืองนะ
เราแบบเราเงียบอ่ะคือเราแบบปล่อยให้พวกเราตีกันเอง
คือมันเป็นไปได้ที่ว่าสีเหลืองอาจฆ่าแล้วเดิน
มีลาย
ใช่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 เพราะเขาอยู่คนเดียวอ่ะ
เพราะล่าสุดอะที่ผมสงสัยก็คือตอนที่มีศพตายแล้วสีเหลืองอยู่คนเดียวครับที่ผมสงสัย
ใช่คือมันเป็นอย่างนี้คือสีแดงกับสีเหลืองอ่ะตอนเนี้ยมันมีอยู่สองประเด็นน่ะ
ใช่
กูทิ้งขยะให้ดูยังสงสัยกูอีก
ใช่ป่ะเขาทิ้งขยะให้เราดู
อยาก
เออใช่ใช่ใช่
เอาสีเหลืองก่อนกูไม่รู้เอาสีเหลืองก่อน
ไม่
ผมไม่ได้เป็น
เอาสีม่วงออกก่อนครับสีม่วงกับ
เอาสีม่วงอ่ะเอาคุณจะโหวตใครอ่ะคุณต้องไปวิเคราะห์ก่อนครับคุณผมไม่ได้เป็น
ออกก่อนครับ
ผมเอาสีเหลืองออกก่อน
จริง
ไม่
สีแดง
สีเหลืองออกอ่ะ
เออเอาหนูออกเถอะพี่เอาหนูออกหนูไม่อยากอยู่อ่ะ
ไม่คุณนั้นคุณจะโกนหัวนะผมบอกแค่นี้ถ้าคุณเอาสีม่วงออกอะ
ผมพูดเล่นครับ
จริงนะผมเอาสีเหลืองออกก่อน
ว่าแล้วใครโหวตอะไรกันไปบ้างเนี่ย
เอาสีม่วงออก
สีเหลืองอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือถ้ามันเสมออ่ะคือมันจะบอกไงอ่ะ
สีเงินเชื่อผมว่าเอาสีเหลืองก่อนไม่งั้นตามด้วยสีแดงเลย
ไม่ผมกลัวคุณสีดำผมเข้าใจแต่ผมกลัวมันเสมอกัน
ผู้ฆาตกรจะเหลือคนเดียวใช่ไหมโอเคยัง
ใช่ถ้ามันถูกอ่ะมันเหลือคนเดียวเว้ย
ไม่คือถ้าเราโหวตอ่ะแล้วแบบมันขึ้น2-2หรือแบบ3-3อะไรเงี้ยคือมันใจนี่ไงคือมันจะเท่ากันไงมันจะเสมอ
quest เราอ่ะใกล้เสร็จหมดแล้วแต่ quest ผมมันเหลือเยอะคุณตามผมไปพาผมไม่ได้
ไม่แต่คือตอนเนี้ยโหวตอะไรกันคือตอนเนี้ยโหวตอะไรกัน
สีเหลืองเอาสีเหลืองเอาก่อน
เอาแล้วไอ้สีแดงไปโหวตม่วงแล้วไอ้ม่วงโหวตใครเนี่ย
สีเหลืองเอาก่อน
ม่วงดูทรงจะงอน
ไม่รู้
ตัวเองหรือเปล่า
งั้นผมดำน้ำเงินนะไม่รู้ว่ามันจะผลออกเป็นไงนะผมว่า
เอาเหลืองออกก่อน
ได้
โอเค
ผมนี่เป็น
นะปกป้องสีม่วงอยู่นะ
ไม่ได้ไปจริง
สีม่วงสแกนเป็นพยาน
หนูเล่นด้วยได้ไหมคะ
ได้แจ้
ครับ
ค่ะ
ตามนั้น
ๆแฟนครับ
ไว้เลย
โดนเช็คบินแน่โคนันโดนเช็คบินแน่
หนูอยากเล่นด้วย
ไม่แป๊บครับสักครู่ครับ
ไม่พูดครับ
เอ้ยเกมไม่ใช่ละ
ไม่ทำไม โอ้โหอย่างลาบ
ไม่เว้ยโคนันมันไม่ยอมสืบเคโลก่อนอ่ะ